สวัสดีค่ะ มาเบิ่งการแต่งหน้าของโคกสีนะคะ มาเบิ่งมาดูค่ะว่าโคกจะแต่งหน้าค่ะวันนี้นะจ๊ะ รองพื้นค่ะ นะจ๊ะ ส่องกระจกนิด แต่งเร็วๆนะคะ ไม่ได้แต่งแบบเข้มนะคะ แต่งบางๆ แต่งบางๆนะคะ วันนี้เนาะ โอเค รองพื้นก็เป็นของธรรมดาค่ะ ไม่แพงนะคะ บ่ต้องใส่ของแพงก็ได้จ้ะ ลบรอยนิดนึง เห็นบ่ ก็ไม่ได้สวยแบบธรรมชาติแบบแม่ให้มานะ ก็มีรอยมีนู่นนี่นั่นเนาะ เฮาก็แต่งเอา ขีดเอานะคะ โอเค เห็นไหมเนี่ย โอเค นะคะ โอเค ต่อไปก็คือเขียนคิ้วนะจ๊ะ ปัดคิ้วกันนิดนึง โอเค โอเค เปลี่ยนสถานที่นะคะ เข้ามาในห้องน้ำ ไฟจะได้สว่างนะคะ โอเค ก็สิเขียนคิ้วก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ดูรูปหน้าเราด้วยนะคะ เขียนหางคิ้วนะคะ ไม่ได้แต่งบางๆเนาะ คือไม่เอาเข้มนะคะ แต่งแบบบางๆธรรมชาติเนาะ นะ เราจะได้คิ้วแล้วนะคะ เท่ากันยัง แล้วก็จะใช้อันนี้ เกลี่ย เกลี่ยให้มันแบบ ให้มันเท่ากันนะคะ ให้มันแบบว่ามันเป็นธรรมชาติ ให้มันเป็นเส้นนะคะ มันจะได้บ่เป็นแบบ มันจะบ่ลอย คิ้วจะไม่ลอย คิ้วจะไม่เป็นปิงนะคะ นี่ เกลี่ยหัวมันขึ้นนะคะ ถ้าไผบ่มีก็ใส่แป้ง แป้งธรรมดาก็ได้ค่ะ แป้งอย่างเงี้ยก็ได้ เกลี่ยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ได้แล้ว <coughs> แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการลงไฮไลท์ที่สันจมูกนะคะ เพราะว่าถ้าลงไฮไลท์สันจมูกตัวเนี้ย มันจะทำให้หน้าเราดูให้แบบว่าดูเข้มดูโด่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไฮไลท์อันนี้มันก็ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะไลท์อย่างนี้เลย เนี่ย ขีดขึ้นไปเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสัน แล้วก็เอาสีเนื้อเนี่ยค่ะ สีเนื้อมาทาตรงนี้นะคะ ทาตรงสันจมูกเลยค่ะ เนี่ย ขีดให้มันเป็นเส้น นี่นะคะ อันนี้เราพยายามไล่ให้มันเนียนนะคะ ให้มันเนียน อย่าให้มันเป็นเส้น อย่าให้มันเป็นแบบอัน ทำไอ้ ให้มันเกลี่ยๆ ให้มันเข้ากัน ให้เข้าหน้านะคะ อาจารย์ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ คิ้วก็ได้แล้ว โอเค แล้วก็ไปต่อกันที่ ตา ผมไม่ได้ใส่สีอย่างไรนะคะ เพราะว่าวันนี้จะธรรมชาติเนาะ ก็จะใช้สีที่มันเป็นแบบโทนเบจๆ หน่อยนะคะ เป็นโทนนี้เนาะ นะคะ โทนสีชมพูก็ได้ สีน้ำตาลก็ได้ค่ะ สีส้มอะไรเงี้ยนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเค ได้แล้ว ไล่เปลือกตานะคะ ขึ้นไปให้มันถอดแบบหางคิ้วตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่จะใช้แบบเป็นสีพีชนิดนึงนะคะ สีชมพูออกชมพูจางๆ ค่ะ นี่เขาก็ไล่ลงไปเลยนะคะ เขียนให้หางตาด้วยนิดนึง ใต้ตานำด้วยค่ะ ใต้ตาด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ แค่นี้ <coughs> แล้วก็ใช้สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ไล่ตรงนี้ค่ะ ไล่ตรงปลายหางตานะคะ ให้มันขึ้นมาแบบ ให้มันเป็นแบบ นิดนึง จะได้แบบมีเงาเนาะ มีแบบ ตาเป็นตาจั่งซี้นะ แบบตาจะได้สว่าง ตาจะได้แบบเข้มๆ คมๆ นะคะ มาอย่างนี้เนาะ เห็นไหม อันนี้ก็เพิ่งแบบว่าเป็นไลฟ์สดค่ะ อัน โอ้ บ่แม่น เป็นคลิปแรกนะคะ ที่แบบว่าพามาแต่งหน้าจั่งซี้เนาะ ก็ลองเบิ่งไผอยากเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งซี้เนาะ ก็ตามสไตล์ไผมัน แต่อันนี้ก็เฮ็ดมาให้เบิ่งซื่อๆ ว่า อ๋อ กว่าจะเป็นโคกสีใช่ไหม <laughs> นะคะ นี้เราก็จะไม่ใช้อายไลเนอร์นะคะ แต่เราจะเป็นใช้แบบดินสอ ดินสอแบบอย่างนี้นะคะ เขียนเอา เขียนแบบว่าไม่ได้เขียนแบบ ไม่ได้แบบว่ากรีดตานะคะ เขียนแต่หางเนาะ เราจะเอาแบบเข้มๆ เอาแต่หางแค่นี้พอนะคะ นะ ตามันจะดูแบบเข้มขึ้น ตาจะคมขึ้นนะคะ นะ เอาแบบบางๆ เนาะ มื้อนี้วันนี้จะเอาบางๆ นะคะ ไม่เอาจัด โอเค โอเค นะคะ โอเค ได้แล้วใช่ไหม ตาเสร็จแล้วนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ สีเดิมค่ะ สีชมพูอ่อนสีเดิมนะคะ ปัดตรงนี้ นะคะ เห็นไหม ได้แล้ว จะมาปัดแก้มกันนะคะทีนี้ ก่อนอื่นถ้าปัดแก้มเนาะ จะต้องลงไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงใต้ตาก่อน ตรงใต้ตามันจะเป็นสีวาวๆ นิดนึงนะคะ เนาะ ขีดจมูกด้วย นี่ สันจะได้คมๆ หน้าจะได้เด้งๆ นะคะ เห็นไหมได้แล้วค่ะ โอเค <coughs> เราจะมาปัดแก้มกันนะคะทีนี้ ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันจะเป็นสันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ จะได้หน้าจะได้แบบสวยๆเนาะ วาดรูปหน้าขึ้นไปเลยนะคะเนี่ย จะได้แบบ มีเส้นมีเงาอะไรอย่างเงี้ยนะหน้าเวลาเราแต่งหน้าอย่างนี้นะมันจะได้แบบ นี่ โอเคยัง นี่เห็นไหมคะ เสร็จ นะ นะ โอเค ไปต่อที่ลิปสติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะไม่ใช้แบบสีสดนะคะ ถ้าอยู่บ้านเนาะก็จะใช้แบบสีชมพูพีชๆเนาะ เห็นไหมเห็นไหมได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะแนะนำคือต้องใช้สเปรย์ ต้องใช้สเปรย์ สเปรย์เป็นสเปรย์น้ำค่ะ ฉีดกบหนาเลยนะคะ แล้วมันจะซึมเข้าหน้าแล้วก็จะทำให้หน้าเราอยู่นานอยู่ทนนะคะ จะไม่ตกไม่หล่นอย่างนี้นะ โอเค ดูสิเป็นยังไง ใช้ได้ไหมคะ โอเคเนาะ ถ้าใครอยากทาสีปากให้มันเข้มกว่านี้ก็ได้แล้วค่ะแต่อันนี้ขอแค่นี้ก่อน เวลาไลฟ์สดเราจะได้แบบไปทาอีกรอบนึงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ โอเคนะคะ จะได้ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมฉีดสเปรย์นะ สเปรย์น้ำ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จนะคะ ได้แล้วเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ